ทุกคนครับ ผู้ชายคนนี้โดนหลอกจนกลายเป็นคนไร้บ้าน ทั้งๆที่เขามีบ้านแต่กลับไม่มีที่อยู่ และที่สำคัญผู้ชายคนนี้ต้องแบกแม่ที่ป่วยติดเตียงไปไหนมาไหนด้วยเสมอ อาจารย์อยากเล่าเรื่องราวนี้ให้เราทุกคนได้ฟังครับ ผู้ชายคนนี้ส่งข้อความหาอาจารย์เพื่อขอความช่วยเหลือ แต่อาจารย์ติดงานจึงเดินทางไปด้วยตนเองไม่ได้ อาจารย์จึงส่งทีมงานไปครับ
หรือลงไปดูเลย
และนี่คือภาพที่ทีมงานส่งมาให้อาจารย์ดูครับ ทีมงานอาจารย์ไปถึงที่สถานีรถไฟนครปฐมประมาณช่วงสายๆครับ ใช้เวลาตามหาเขานานพอสมควร แวะตามหาร้านต่างๆแถวๆนั้น ก็ได้รู้ว่าเมื่อเช้าเขามาทานข้าวที่นี่ครับ
อ๋อ เห็นว่าเมื่อเช้าเขาเอาข้าวที่นี่กินใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
เออ
เขาไม่ได้กินข้าวเขากินแค่น้ำแข็งใสถ้วยเดียว
และในที่สุดทีมงานก็หาเขาเจอครับและผู้หญิงที่เราเห็นอยู่ในเปลนั้นคือแม่ของเขาที่ป่วยติดเตียงและมีโรคหลายโรคนะครับ คำถามแรกที่เขาถามคือ อาจารย์ไม่มาหรอครับ
อาจารย์ไม่มา
อาจารย์ไม่ได้มา
พอฟังคำนี้แล้วอาจารย์รู้สึกเสียใจมากที่ไม่ได้ไปด้วยตัวเอง และตัวเขาเองก็มีหน้าตาที่ผิดหวังมากที่รู้ว่าอาจารย์ไม่ได้ไปหาเขา
อ๋อเขาดูผิดหวังที่อาจารย์ไม่ไปนะ
ใช่
ใช่ไหม
เขาถามหาอาจารย์ตลอด
อยู่จังหวัดอะไรนะ
นครพนม
จังหวัดนครพนม แล้วมาอยู่ตรงนี้ได้ไง
ตอนแรกอยู่ศาลายา
อืมอืม
เขาเขาเขาให้ผมมารอตังค์นู่นศาลายา
อ๋อ
เขาไม่มาเขาทิ้งเลย
และเรามารู้ทีหลังว่าเขาชื่อคุณเนตรนะครับ สาเหตุที่คุณเนตรกลายเป็นคนไร้บ้านเป็นเพราะว่าคุณเนตรเดิมทีแล้วเป็นคนจังหวัดนครพนม ก่อนหน้านี้ก็ใช้ชีวิตปกติที่จังหวัดนครพนมอยู่ดีๆครับ และอยู่มาวันหนึ่ง เจ้านายก็โทรหาเขาบอกว่าให้มาทำงานช่วยที่กรุงเทพ แล้วคุณเนตรก็เลยบอกเจ้านายว่าผมไปไม่ได้ครับ เพราะว่าผมมีแม่ที่ต้องดูแล และแม่ของผมป่วยติดเตียง แล้วทางเจ้านายก็บอกกับคุณเนตรว่าไม่เป็นไรเอาแม่มาด้วยเลยจะช่วยดูแลให้ และคุณเนตรก็ตัดสินใจมาทำงานที่กรุงเทพและพาคุณแม่มาด้วยครับ
ถ้าผมไม่เอาไปก็ไม่มีใครดู
โอ้
ให้ผมทิ้งอ่ะ
อืม
ถ้าผมทำได้ผมไปนานแล้ว
อืม
ทิ้งผมก็หมา
อืม
ถูกป่ะ ลูก เขายังหมายังสู้กันผมเป็นลูกแท้ๆไม่รักแม่ตัวเอง
อืม
โห
ตอนที่ทำงานที่กรุงเทพคุณเนตรก็ทำงานตามปกติ แต่ทุกครั้งที่ทำงานคุณเนตรจะพาคุณแม่ไปด้วย และทุกครั้งที่ทำงานเสร็จก็จะแวะมาดูแลแม่ทั้งวันครับ จนอยู่มาวันหนึ่งก็เกิดเรื่องขึ้น เจ้านายออกอุบายว่าให้คุณเนตรเดินทางไปที่นครปฐมและให้พาคุณแม่ไปด้วย หลังจากที่ถึงนครปฐมแล้ว จะมีรถมารับเพื่อให้ไปทำงานอีกที่หนึ่ง โดยเจ้านายให้ค่ารถคุณเนตรมาติดตัวแค่สองร้อยบาทเท่านั้น แต่สุดท้ายหลังจากที่คุณเนตรเดินทางด้วยรถไฟมาถึงนครปฐมก็ไม่สามารถติดต่อเจ้านายได้อีกเลย และที่สำคัญคุณเนตรไม่มีที่ไป ต้องนอนในสถานีรถไฟครับ และตอนที่นอนในสถานีรถไฟก็โดนเจ้าหน้าที่ไล่ออกมา สุดท้ายก็ต้องกระเตงแม่ตะลอนไปหานอนตามข้างทาง หากเรื่องที่เล่ามาทั้งหมดเป็นเรื่องจริง อาจารย์มองว่าเรื่องนี้เจ้านายใจร้ายมากๆ อย่างน้อยสามารถบอกตรงๆและส่งค่ารถ หนึ่งพัน บาท ก็สามารถกลับนครพนมได้แล้ว และนี่คือเงินติดตัวทั้งหมดที่คุณเนตรมีครับ ที่ต้องใช้เป็นค่าข้าว ค่ายา และค่าแพมเพิร์สของแม่ด้วยครับ
กี่บาท
อันนี้เหลือสิบเจ็ดบาทห้าสิบสี่
ไหนดูสิ
สี่
ทางพี่เขาเหลือสิบเจ็ดบาท ทางในบัญชีเหลือสิบเจ็ดบาทแต่ตังในโน้นล่ะไหนดูดิพี่
บาทมั้งครับที่เหลือมาเมื่อคืน ท่าน มาแล้ว มาแล้วอืมเหลือเท่านี้
และด้วยอาการป่วยของแม่ทำให้รถแท็กซี่หรือรถประจำทางไม่รับคุณเนตรและคุณแม่ขึ้นรถด้วยนะครับ แต่ทุกคนเชื่อไหมครับว่าแม่คนนี้ไม่ใช่แม่ที่เลี้ยงคุณเนตรมา แต่ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหน เขาไม่ทิ้งแม่เลย หัวใจของคุณเนตรยิ่งใหญ่มากๆเลยครับ
ถ้าได้กลับบ้านนี่จะมีกำลังใจขึ้นไหมอะ
กลับเนี่ยอยากกลับ ผมไม่ได้อยากอยู่ครับ
อืม เดี๋ยวผมลองคุยกับอาจารย์ให้เนาะ
ทีมงานถามคุณเนตรว่าอยากให้อาจารย์ช่วยเหลือเรื่องอะไร คุณเนตรพูดสั้นๆมานะครับว่าอยากกลับบ้าน แต่ด้วยอาจารย์ไม่ได้อยู่ตรงนั้น ทีมงานเลยขอโทรหาอาจารย์ก่อน และในขณะนั้นสายตาของคุณเนตรดูเศร้ามากๆ และบอกกับทีมงานว่า อย่าทิ้งผมนะครับ คำนี้เล่นเอาทีมงานน้ำตาไหลเลยครับ
ฮะ อะไรนะ
พี่อย่าอย่าเพิ่งกลับนะอย่าทิ้งผม
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมคุยกับอาจารย์ ขนาดยังไม่ทิ้งแม่เลยอ่ะ
ไม่ผมกลัวไปแล้วไม่มา ผมกลัวไปแล้วไม่มา
เราจะร้องทำไมอ่ะ
คนเคยโดนทิ้งอ่ะมันเจ็บไง
อืม
แล้วการโดนทิ้งครั้งนี้มันทำให้ชีวิตเขา น่าจะหนักที่สุดในชีวิตแล้ว
อาจารย์เข้าใจนะครับว่าคนที่โดนทิ้งมันเจ็บปวดแค่ไหน และเขาเพิ่งโดนทิ้งมาให้เร่ร่อน หากโดนทิ้งอีกครั้งเขาคงรับไม่ได้ หลังจากที่อาจารย์รับสายทีมงานเสร็จเรียบร้อย อาจารย์ตัดสินใจเหมารถตู้เพื่อให้คุณเนตรและคุณแม่กลับบ้านทันที
พี่เนตรตอนนี้ผมติดต่ออาจารย์ได้แล้ว แกส่งรถมาช่วยพี่แล้ว
ทันทีที่แกได้ยิน
ไปส่ง
แกยิ้มด้วยความดีใจ คุณแม่ร้องไห้ด้วยความสุขทันทีครับ เข้าใจได้เลยครับว่าคนที่อยากจะกลับบ้านแต่ไม่ได้กลับมันเจ็บปวดและมันรู้สึกอย่างไรบ้าง และสิ่งที่ทั้งสองคนได้รับ
รถตู้มาแล้วมั้ง
มันทรมานมากเหลือเกิน
มา ไปได้เลยไหม
ทีมงานอาจารย์ถามว่ากลับเลยไหมครับ คุณเนตรรีบเก็บของทันทีเลยครับ
ดีใจไหมครับแม่ได้กลับบ้านแล้ว
โอ้ย แม่ไหวไหม อาจารย์แก จะส่ง กลับไปนครพนมไปอยู่นครพนมเนาะ ไปกับพี่เนตรเนี่ย โอ้ย ดูดีใจใหญ่เลยอะ พี่เนตรเดี๋ยวกัน อาจารย์ฝากค่าข้าว
ไม่เป็นไรครับกลับบ้านอย่างเดียวครับ
ค่าข้าวไปให้แก สั่งมาเลย
ขอบคุณครับ
ก่อนกลับอาจารย์ฝากเงินให้ติดตัวไปด้วยครับ เผื่อคุณเนตรต้องใช้ระหว่างทางและถึงบ้านแล้วจะได้มีเงินติดตัว ก่อนจะกลับบ้านคุณเนตรบอกว่าอยากจะเจออาจารย์มาก
ไม่ต้องร้องไห้
อาจารย์อยากจะบอกว่าวันหนึ่งเผื่อมีโอกาสค่อยเจอกันนะครับคุณเนตร
ได้กลับบ้านแล้ว
เมื่อนี้เมื่อบานเฮาก่อนครับ สิ่งที่คุณเนตรเจอมันคือความเลวร้ายครับ และในความเลวร้ายนี้เราได้เห็นภาพแห่งความสวยงาม ที่เรียกได้รับความช่วยเหลือในวันที่กำลังลำบาก เพราะเทวดาเบื้องบน ท่านจะไม่มีทางทอดทิ้งคนดีๆ ที่มีความกตัญญูให้อ้างว้างและต้องต่อสู้เพียงลำพัง